คารวะหลวงพ่อพระครูสาธรกิจโกศลหรือหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสารภี พร้อมพระครูปลัดนิพนธ์ ศรัทธาญาติโยมจังหวัดเชียงใหม่เนาะมาวันนี้ อาตมาก็เคยมีโอกาสเคยไปจำพรรษาอยู่อำเภอหางดงอยู่ครั้งหนึ่ง ราวประมาณปี สี่สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อยู่ไร่มะขามหวานโยมตอนนั้น แล้วก็ออกจากก็ไปอยู่ อำเภอแม่เสลียงเดินไปทางมันคดเคี้ยวไป อย่างนั้น พอ วันนี้อาตมาก็ ดีใจเห็นศรัทธาญาติโยมมีความตั้งใจ เเดิน มาจากทางไกลมาจากเชียงใหม่จนมาถึงสารคาม จะกลับวันไหนวันนี้ วันที่เจ็ดไปกี่วัด เก้าวัด ทำไมถึงไม่ทอดวัดเดียวให้จบวันนี้เลย ตรงนี้เลยเนาะหลวงพ่ออำเภอ <laughs> เออ เอาหลวงพ่อก็ไม่มีธรรมะอะไรถือว่าวันนี้ พวกเรามาทำความดีประพฤติดีหลวงพ่อยกตัวอย่างอยู่เสมอ คนดีไม่ทิ้งความดีความดีก็จะไม่ทิ้งคนดีเออให้พากันมันรักษาสองคำนี้ไว้ก็พอเออพวกเรามันสร้างความดีความดีก็มันรักษาเรานี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นมาวันนี้เรามาสร้างคุณงามความดีอาตมาก็ขออำนวยอวยพรให้ความดีนี่ปกป้องรักษาเราให้มีอยู่มีกินให้สุขภาพแข็งแรง ถ้าใครมีหนี้อยู่วันนี้ก็ขอให้หมดวันพรุ่งนี้ถ้าใครรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อหลวงพ่ออำเภอก็ เออยี่สิบแปดนี่เราให้ได้เป็นเจ้าคุณใช่ไหมหลวงพ่อเออเอานี่ละยี่สิบแปดกรกฎาคมเออเห็นไหมโกรธอยู่ทุกวันเดียวนี่เออ ขอให้ถึงหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสารภีครับแค่นี้เด้อหลวงพ่อ เอาพรที่ตั้งใจรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัฒนตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเต
สา ธุสาธุสา ธุกราบขอบคุณในเมตตาหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับต่อไปคณะสัตยาได้บูชาพระเดินนำข่าวพนมมือ อาจจะบูชาพระกราบพระกับตักเพชรเนาะพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ตั้งใจกราบหลวงพ่อที่พร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ เดี๋ยวทยอยกันมารับไฟล์เป็นทีละคนนะครับมาข้างหน้ามาก่อนแล้วค่อยออกไปเนาะเรียงมาทีละคนทีละคนไม่ต้องรีบนะครับด้านหน้ามาก่อน เป็นแถวเดียวนะครับต่อหลังต่อหลังกันเลย นะครับมานาเพชรเด้อมานาเพชรเด้อไม่ต้องฟังนะครับถ้าฟังจะเป็นกองขีดเนาะ เออนะเรื่องก่อนทยอยทยอยไป ได้ได้แล้วก็เลี้ยวขวานะครับห้ามเลี้ยวซ้ายนะครับกองขีดนะครับ ทยอยกันไปนะครับรับพรแล้วก็รับป้ายนะครับ ต่อหลังมาเลยไม่ต้องฟังนะครับเพิ่งตะเพชรเสร็จก่อนเข้าไปทยอยมาอันนี้มันจะเข้าออกยากนะครับ เนาะ มีเวลาเท่ากันครับ